บกช่อง 7เสนอ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
นกฮูกสีรุ้ง ฮูกสีรุ้ง มาแล้วค่ะ
โอ้โห อะไรกันเนี่ย อาหารเต็มไปหมดเลย นี่วันนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาใจพี่ปอมเป็นพิเศษเลยนะคะ
ไม่มีอะไรครับก็แค่อยากเอาใจพี่กระปอมอ่ะ ใช่ค่ะ แต่ พอกินเสร็จแล้วพาเราไปเที่ยวด้วยนะคะ
นั่นไงว่าแล้วเชียวว่าต้องมีอะไรต่อรอง ได้เลยจ้า เอางั้นพี่ปอมไม่เกรงใจแล้วนะ ขอชิมโกโก้หอมๆร้อนๆนี่ก่อนเลยนะ ทำไมมันเค็มอย่างนี้ล่ะคะ ลองชิมดูไหมลองชิมดู นี่
หยีเค็มปีเลย
สงสัย ว่าจะเป็น เกลือแง่แง่
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าพี่ปอมเข้าใจนะบางครั้งเนี่ยเวลาที่พี่ปอมมองมึนๆเบลอๆมองไม่ค่อยชัดนะเห็นเกลือเป็นน้ำตาลเห็นน้ำตาลเป็นเกลือทำไงได้ล่ะเพราะลักษณะมันเหมือนกันมากเลยเนาะเป็นเม็ดเม็ดเกล็ดๆเหมือนกันแถมสีขาวเหมือนกันอีกด้วย
พี่กระป๋อมคะ เกลือทำมาจากอะไรคะ พี่กระป๋อมครับ แล้วทำไมเกลือถึงเค็มอะครับ พี่กระป๋อมคะทำไมเกลือถึงเป็นสีขาวล่ะคะ พี่กระป๋อมครับ แล้วทำไมเกลือที่บ้านผมไม่เหมือนกับที่บ้านพี่กระป๋อมล่ะคะ แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะโอ้โหยิงคำถามกันรัวเหลือเกินเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้พี่ปอมจะพาพวกเราไปรู้จักกับผงหรือว่าเกล็ดเล็กๆที่เรียกว่าเกลือกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้าดีเดี๋ยวเราไปกันเลยนะเย้ เกลือที่เรานำมาใช้ปรุงอาหาร หรือที่เรียกกันว่าเกลือแกงนี้ เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติ ถ้าเราเอาแว่นขยายส่องดู จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นผลึกแวววาว ไม่มีกลิ่น คล้ายกับน้ำตาล เพียงแต่น้ำตาลจะก้อนใหญ่กว่า และมีรสชาติต่างกันค่ะ ว่าแต่เห็นเกลือเป็นผลึกเล็กๆขาวๆดูบ้านๆแบบนี้ สมัยก่อนเกลือเป็นสิ่งที่มีค่าและมีราคามากเลยนะคะ จริงเขาว่ากันว่านะ คนที่เป็นเจ้าของเหมืองหรือว่าเป็นเจ้าของนาเกลือเนี่ยรวยเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลย
พี่กระป๋อมอำหรือเปล่าหนูว่าแก่ๆเลย
ไม่ได้อำไม่เชื่อก็ลองไปถามป้าฮูกดูสิ จริงไหมคะป้าฮูกจริงไหมคะ
จริงอย่างที่กระป๋อมว่านั่นแหละค่ะเด็กๆ จะให้เห็นภาพต้องนั่ง time machine ย้อนเวลากันหน่อยละค่ะ ตามป้าฮูกมาเลย ในสมัยโบราณ เกลือเป็นของมีค่ามีราคาก็เพราะก่อนที่เราจะมีตู้เย็นเอาไว้เก็บผักเก็บเนื้อสัตว์ เราพบค่ะ ว่าเกลือมีคุณสมบัติช่วยยืดเวลาทำให้อาหารบูดเน่าเสียช้าลง พืชผักที่เก็บหรือเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ ก็จะเก็บไว้กินได้นานขึ้น ไม่ต้องไปเก็บหรือว่าล่าสัตว์ทุกวันทุกวัน ทุกบ้านต้องมีเกลือติดไว้ จึงเป็นที่ต้องการของทุกคน พอเป็นที่ต้องการก็ต้องหาของมาแลก บางประเทศนะคะเด็กๆ เขาใช้เกลือเป็นเสมือนเงิน อยากได้อะไรก็นำเกลือมาแลก คนที่เป็นเจ้าของเหมืองเกลือ หรือประเทศที่มีแหล่งเกลืออยู่มากๆ จึงกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวย ดูอย่างกำแพงเมืองจีนที่ยาวๆสิคะ สร้างสำเร็จก็ด้วยกำไรจากการขายเกลือนั่นเองค่ะ
จุดหมายปลายทางของวันนี้กระป๋อมจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวหาความรู้นอกห้องเรียน เรื่องเกลือค่ะ และที่ที่เราจะไปวันนี้ก็แน่นอน นาเกลือค่ะ
นาเกลือ นาเกลือ นกฮูกสีรุ้ง